อันไหนดีก็ save ไว้
เริ่มแล้ว
อ่าอ่า อะไรนะเริ่มแล้วเหรออ๋อสวัสดีครับอยู่กับ
เริ่มแล้ว
Pbilly เกมครับผม อ่า แล้วตอนนี้นะครับเราก็จะมารีวิว อะไรวะ นี่อิชิตันกรีนทีรส มะขามพริกเกลือ คือไปเห็นในเซเว่นมาแล้วเพื่อนมันก็คือไม่ได้อยากกินหรอกแต่ว่าเพื่อนเขาขอร้องมาให้กินไง ก็เลยจะมาลองกินสักหน่อยอยากรู้รสชาติเป็นไง นี่ครับตอนนี้เราก็อยู่กับ หมุนสี่สันหมุนกล้องไป ตอนนี้เราอยู่กับ
ไอ้สัตว์แดกอยู่
เจ้าเดิมนะครับต้นเจ้าเดิม
แดกอยู่
โอเค
แดกอยู่
อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเปิดกินกันเลยดีกว่า มันรู้สึกเหมือนมันจะกินไม่ได้วะ กลิ่นคือมะขามพริกเกลือเลยอ่ะ ใช่เลยอ่ะมันไม่มีความมันไม่มีกลิ่นของชาเลยมั้ย กินละ
อาจิเมะ
โดเดสกา
เผ็ด โอ้ ขออีกรอบ เผ็ด
สโก
ต้น
โอ้
ต้น ไหนลองสิเพื่อน
เฮ้ย อยากอยากให้เพื่อนลองว่ะคือไม่รู้จะอธิบายยังไง
กินก่อน
อื้อหือยกแบบไม่มีสปอนเซอร์
ปีโป้ไอ้เหี้ย
มันไม่ใช่ปีโป้
ปีโป้ไอ้สัตว์ปีโป้ใส่พริกไอ้เหี้ย
แย่ เฮ้ยเอาจริงเกินคาดคิดว่ามันจะกินไม่ได้แต่มันอร่อยนะเออมันอร่อยรสชาติมัน
ไอ้ถ้ากูพูด ไม่ไม่ ขายทำไมก่อนนี่ยังไม่เห็นรอยเลย
มันอร่อยเปิดใจสิวะ ตอนแรกตอนแรกคิดว่าจะกินไม่ได้เลยด้วยพอกินไปปุ๊บโอ้อร่อยจริงๆเลย มันกินเข้าไปแล้วมันไม่มีความรู้สึกเหมือนกินชาเลยมันคือแบบว่า มันเหมือนหยิบมะขามพริกเกลือกินเปล่าๆอ่ะ จริงๆจริงๆอืมดี ก็หมดจบการรีวิวแค่นี้นะไม่มีอะไรรีวิวแล้วจริงๆมีอยู่ขวดเดียวอ่ะ